ลิเวอร์พูลมีข่าวสนใจมิดฟิลด์เบอร์ 6 และใครกันนะครับที่มีความเหมาะสมนะครับจะเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ให้กับลิเวอร์พูลสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอเวอร์ฟุตบอลและก็สวัสดีนะครับแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลย ก็ล่าสุดนะครับอย่างที่ผมนั้นได้ลงข่าวไปแหละครับว่าเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งนะครับของ The Atlantic นั้นได้มีการเปิดเผยชัดเจนแล้วล่ะครับว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับได้มีการระบุเลยนะครับก็คือมีการ request เลยว่านะครับจะมีการเสริมแน่นอนสำหรับนักเตะเบอร์ 6 ของทีมก็คือมิดฟิลด์กองกลางเบอร์ 6 นะครับหลังจากที่มีการ pre-season ไปนะครับที่อเมริกาก็มีการตัดกงตัดเกรดไปนะครับสรุปแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ตำแหน่งนี้ก็ต้องมีการซื้อนะครับแต่ประเด็นเลยที่มีการนะครับระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลจะซื้อจริงๆนะมิดฟิลด์เบอร์ 6 นะครับแต่นะครับจะต้องเป็นนักเตะนะครับที่อยู่นอกพรีเมียร์ลีกเท่านั้น เป็นเพราะว่านะครับถ้าหากเอานักเตะนะครับที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกราคานั้นโอ้โหพุ่งกระฉูดแพงแน่นอนเลยตัดสินใจว่าโอเคเอานอกพรีเมียร์ลีกนะครับแถมยังมีการระบุด้วยนะครับว่าสไตล์นักเตะที่ต้องการนั้นจะไม่ใช่สไตล์นะครับแบบ feel แบบ box to box นะครับสายแบบ tackle หนักๆแต่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการมิดฟิลด์มันสมองนะครับที่สายนะครับสามารถพลิกเกมได้แกะ press ได้นะครับจ่ายบอลได้ control เกมได้นะครับถ้าให้ผมแบบนึกง่ายๆในตอนนี้ก็ feeling แบบเตียโก้คันตาล่านั่นแหละครับก็คือแกะ press ได้นะครับ tackle ได้ด้วยหน่อยๆนะครับอาจจะมีการลูกจ่ายลูกโยนยาวเปลี่ยนแกนนะครับคอยคุมเกมให้กับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งนะครับถ้าหากมีการระบุไว้แบบนี้เรียกได้ว่ามีหลาย choice น่าสนใจเลยนะครับและพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข่าวให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอว่ามิดฟิลด์เบอร์ 6 นะครับที่อยู่นอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและมีโอกาสสูงนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะได้ตัวหรือนะครับพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะถ้าลิเวอร์พูลได้มาแล้วก็นะครับบอกเลยว่าโคตรดีแน่นอนนะครับถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีใครกันบ้างเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับมาตินซูบิเมนดี้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับที่ก็เล่นได้ทั้งตัวรับนะครับหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์เบอร์ 6 ตรงกลางนะครับถ้าพูดถึงละกันนักเตะคนไหนนะครับที่เหมาะเหลือเกินนะครับกับแผนของอาร์เนอร์สลอตในการเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 ที่สามารถพลิกเกมได้แกะ press ได้จ่ายบอลได้แถมมี option นะครับเรื่องการ tackle บอลได้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าซูบิเมนดี้นั้นเนี่ยเป็นนักเตะที่โคตรจะเหมาะสุดๆเลยนะครับโดยจุดเด่นของซูบิเมนดี้นั้นก็คือการจับบอลแรกนะครับการจ่ายบอลหรือแม้กระทั่งนะครับการเล่นเป็นทีมนะครับที่เขานั้นมักจะรู้จังหวะว่าจังหวะไหนควรจ่ายสั้นจังหวะไหนนะครับเขาควรพลิกเกมขึ้นไปเองจังหวะไหนนะครับควร control เกมนะครับหรือว่าโยนยาว ซึ่งนักเตะแบบนี้นะครับบอกเลยว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามทีเถอะได้ไปนะครับโคตรจะดีแน่นอน อีกทั้งนะครับนอกจากเรื่องการจ่ายบอลการแกะ press ที่ดีแล้วนะครับยังมีเรื่องการแย่งบอลนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่มี skill ความสามารถในการแย่งบอลที่ดีมากๆเลยนะครับและบางจังหวะนั้นนะครับก็มักจะจ่ายทะลุช่องให้กองหน้านั้นหลุดไปเลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีไม้ตายหลากหลายเลยในการเล่นนะครับและด้วยส่วนสูง 181 เซนติเมตรนะครับก็ไม่ได้ตัวเล็กอะไรเลยนะครับสามารถเล่นบอลอังกฤษได้ สบายๆถามว่ามีจุดอ่อนอะไรหรือเปล่านะครับผมมองตอนนี้ยังไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นการเรื่องปรับตัวส่วนเรื่องความเร็วนั้นถึงแม้นะครับจะไม่ได้เร็วแบบจ๋าๆเลยนะครับแต่นะครับก็ไม่ได้ช้าอะไรนะครับอยู่ในระดับที่ดีเลยด้วยซ้ำในการเล่นนะครับให้กับบอลพรีเมียร์ลีกจึงทำให้ซูบิเมนดี้นั้นถ้าถามเด็กหงแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้ใครมากที่สุดผมว่าคนเนี่ยอาจจะเป็นโนหนึ่งเลยแต่ก็มีความยากอยู่ด้วยความที่ว่าซูบิเมนดี้นั้นนะครับเป็นเด็กจากแคว้นบาสนะครับจึงทำให้เด็กแคว้นบาสจะย้ายออกนะครับจากโซเซียดาดนั้นก็เป็นอะไรที่มันยากพอควรเลยนะเขานั้นรักนะครับในทีมมากๆเลยทำให้เขานั้นก็ไม่ค่อยอยากจะย้ายสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีการทุ่มจริงๆนะครับหรือว่านะครับจูงใจนักเตะจริงๆเชื่อได้ว่านะครับอาจจะเกิดดีลที่สำคัญก็ได้นะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกันกับข่าวก่อนหน้านี้นะครับที่ริชาร์ดฮิลนะครับผู้อำนวยการลิเวอร์พูลบอกแล้วครับว่าเขานั้นเล็งนักเตะไว้แล้วแต่ว่าติดภารกิจนะครับในการเล่นบอลยูโรหรือแม้กระทั่งนะครับโคปาอเมริกาอยู่นี่เป็นจุดที่น่าสนใจเลยว่าหรือว่านักเตะที่ริชาร์ดฮิลพูดถึงเนี่ยจะเป็นซูบิเมนดี้นะครับอันนี้น่าลุ้นเลยนะครับอีกนักเตะหนึ่งคนที่น่าจะเหมาะกับสไตล์ลิเวอร์พูลมากๆเลยหากมีการย้ายเข้ามาไปต่อที่คนที่ 2สำหรับเอเดซอนนะครับมิดฟิลด์นะครับเบอร์ 6 ของอตาลันตานะครับซึ่งถ้าใครนะครับได้ดูอตาลันตาปีที่แล้วนะครับฟอร์มดีฟอร์มแจ่มมากๆและนะครับจุดเด่นเลยก็คือมิดฟิลด์ตรงกลางนี่แหละครับเอเดซอนนั้นเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์นะครับที่เพียบพร้อมเลยที่จะสามารถเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 ได้นะครับแถมนะครับยังพ่วงความสามารถเรื่องการ tackle นะครับที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับใช้ระบบกลางคู่เบอร์ 6 2 คนเนาะคนแรกเลยก็คือแม็กอลิสเตอร์นั้นน่าจะยืนนะครับเป็นตัวเต็งเลยล่ะในการยืนตัวจริงซึ่งแม็กอลิสเตอร์อย่างที่เรารู้นั่นแหละครับเรื่องการจ่ายบอลการ cross เกมนะครับหรือแม้กระทั่งบางจังหวะนั้นนะครับสามารถดันขึ้นไปเพื่อยิงประตูได้นะครับจึงทำให้เบอร์ 6อีกคนนึงนั้นถึงแม้ลิเวอร์พูลบอกว่าอยากจะได้เป็นสาย control เกมนะครับแต่นะครับก็ต้องมี skill เกมรับประมาณหนึ่งนะครับเอเดซอนนั้นบอกเลยว่าเป็นนักเตะหนึ่งคนนะครับที่มี skill เกมรับที่เทพมากๆเพราะเขานั้นนะครับเวลาแบบว่า tackle บอลนั้น tackle ได้เฉียบขาดหรือบางครั้งนะครับสามารถดักบอลนะครับ intercept บอลได้นะครับก็คืออ่านเกมแหละว่าศัตรูนั้นจะมาฝั่งนี้นะฝั่งนั้นก็สามารถวิ่งเข้าไปนะครับแล้วเขาเข้า press ใส่ด้วยความเร็วได้นะครับอีกทั้งยังสามารถพลิกบอลได้จ่ายบอลได้อาจจะไม่ได้แบบว่ามี skill จ่ายบอลนะครับที่ระดับเทพนะครับเหมือนซูบิเมนดี้ที่ผมพูดไปแต่นะครับสามารถจ่ายได้ไม่เสียเลยพลิกเกมมานะครับแล้วก็จ่ายไปนะครับให้แบบว่าทีมนั้นไม่ได้เสียบอลแบบง่ายๆถือว่าเป็นนักเตะหนึ่งคนนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับแถมนะครับยังมี skill นะครับเรื่องการยิงประตูนะครับถ้าเกมไหนตื้อๆตันๆนะครับทางด้านของเอเดซอนนั้นเนี่ยก็มักนะครับจะขึ้นมายิงประตูนะครับในช็อตสำคัญให้กับทีมเสมอและเอเดซอนนั้นก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาสักพักใหญ่แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้นะครับซึ่งจริงแล้วค่าตัวนั้นก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับสามารถย้ายออกจากทีมได้เลยนะครับได้ค่าตัวเพียงแค่ 42.5 ล้านปอนด์ถือว่าถูกมากเลยนะครับกับมิดฟิลด์คนหนึ่งที่สามารถเล่นได้ครบด้านนะครับแบบเอเดซอนไปต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับอูกาเต้นะครับก็อย่างที่ทุกคนนั้นทราบดีแหละครับว่าตอนนี้ดีลนะครับของอูกาเต้กับแมนยูนั้นถือว่าล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำให้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นก็อยากนะครับจะสอดแทรกเข้ามาในดีลนี้เพราะว่าอูกาเต้นั้นนับได้ว่าเป็นมิดฟิลด์หนึ่งคนนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจริงๆสนใจตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่ปีที่แล้วนะครับเมื่อดีลสู้กับเปแอสเชนะครับปรากฏว่าเปแอสเชนั้นสามารถชิงตัวไปนะครับเล่นเอาเด็กโหงนั้นถึงกับเสียดายเลยสำหรับอูกาเต้ ซึ่งอูกาเต้นั้นถามว่ามีจุดเด่นคืออะไรนะครับแน่นอนว่าสามารถเล่นได้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเล่นเบอร์6ได้สบายเลยเพราะจุดเด่นของเขาเลยก็คือการ tackle บอลนะครับเป็นคนที่ tackle บอลได้ชัวร์มากๆเลยหรือแม้กระทั่งนะครับการวิ่งไล่ press นะครับแล้วก็ดัก intercept บอลนะครับหรือว่าอ่านเกมนั่นแหละว่าคู่แข่งนั้นจะจ่ายบอลไปทางไหนนะครับพี่แกนั้นก็มักนะครับจะเข้าสกัดบอลได้นะครับทันท่วงทีนะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งจะเรียกว่าข้อดีหรือข้อเสียผมไม่รู้นะก็คือพี่แกนั้นเนี่ยมักนะครับจะเสียฟาวล์บ่อยแต่จะเป็นการเสียฟาวล์บ่อยที่แบบอาจจะไม่ได้แบบใบเหลืองใบแดงแต่เป็นการเลือกจังหวะนะครับในการเสียแต่เป็นการเลือกจังหวะนะครับว่าช็อตไหนนั้นควรจะฟาวล์นะครับเพื่ออะไรเพื่อทำการตัดเกมอีกฝ่ายหนึ่งเล่นในช้าลงนะครับหรือบางจังหวะที่มันอันตรายจริงๆเขานั้นนะครับก็ไม่ลังเลเลยนะครับที่จะทำฟาวล์นะครับให้มันเด็ดขาดไปไม่อย่างนั้นมันจะอันตรายมากๆและก็เป็นนักเตะนะครับที่แกะ press ได้ดีสามารถเอาบอลขึ้นหน้าได้นะครับอาจจะไม่ได้มี skill นะครับเรื่องการจ่ายบอลทะลุช่องนะครับหรือว่าข้ามหัวแบบเทพๆแต่นะครับเรื่องการจ่ายบอลสั้นแบบชัวร์ๆเนี่ยอันนี้ไว้ใจได้เลยนะครับก็อยู่ที่สไตล์แล้วว่าอาเนอร์สล๊อตนั้นอยากจะได้ประมาณแบบไหนนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักเตะหนึ่งคนที่น่าสนใจเลยส่วนเรื่องราคานั้นนะครับที่ตั้งเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 60 ล้านยูโรนะครับเพราะว่าเปแอสเชนั้นไม่อยากนะครับจะเสียไปโดยที่ตนเองขาดทุนเพราะว่าเพิ่งซื้อมาปีเดียวเท่านั้นก็เป็นหนึ่งดีลที่น่าสนใจนะครับเมื่อแมนยูไม่สนแล้วลิเวอร์พูลนั้นอาจจะเอาก็ได้นะครับถ้าหากต้องการมิดฟิลด์1คนที่เล่นได้นะครับแบบครบจบในคนเดียวเลยสำหรับอูกาเต้นะครับดีลนี้ก็ยังเป็นดีลที่น่าสนใจหากลิเวอร์พูลนั้นต้องการหวนกลับมานะครับในการซื้อนักเตะคนนี้อีกครั้งและจุดหนึ่งนะครับเป็นนักเตะอุรุกวัยด้วยนะครับอันนี้ผมว่าดีอย่างเลยนะเพราะว่านะครับจะทำให้ดาร์วินนูนเยสนั้นก็จะมีเพื่อนในแคมป์ด้วยมันก็จะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับที่สามารถเพิ่มขึ้นไปได้แล้วก็ไปต่อที่นักเตะคนต่อไปสำหรับอลันวาเรล่านะครับอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ข่าวหนาหูมากเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้นะครับสำหรับมิดฟิลด์นะครับของอาร์เจนตินาซึ่งจริงแล้วเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่60 ล้านปอนด์นะครับซึ่งอาจจะดูเหมือนเยอะแต่นะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มนะถ้าจะได้จริงๆนะครับด้วยความที่ว่าอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นอลันวาเรล่านั้นเนี่ยถามผมนะสไตล์เหมือนใครนะครับก็จะคล้ายๆนะครับกับแอเดซอนเลยนะครับแต่จะมีความคล่องตัวมากกว่าด้วยความที่ว่าอาจจะตัวเล็กกว่านะครับสูง 175 เซนติเมตรนะครับแต่นะครับเรื่องการ tackle บอลนั้นทำได้ดีนะครับเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยจะเห็นหลายๆ ครั้งเขานั้นนะครับมักจะจ่ายเปลี่ยนแกนนะครับสวิตช์นะครับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนะครับอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าไอ้ skill แบบเนี้ยมันเหมาะมากๆนะครับกับสไตล์ทีมเนี่ยที่แผงหน้านั้นยืนกันหลักๆเนี่ยก็คือเห็นที่เราเห็นแล้วครับว่าบางจังหวะนั้นจะยืนเป็นหน้า 4 คนแต่เมื่อมีการสวิตช์บอลให้ปีกแบบเนี้ยมันจะทำให้ปีกนั้นเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นและเป็นนักเตะนะครับที่วิ่งไม่มีหมดเลยนะครับและหลายจังหวะนั้นก็มักจะลงมาล้วงบอลก็คือลงมาต่ำเลยนะครับเพื่อทำการเก็บบอลและก็แจกจ่ายหรือแกะ press ขึ้นไปข้างหน้านะครับมี skill การเลี้ยงบอลที่ดีประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้แบบเทพเลยโอ้โหเลี้ยงหลบ 2-3 คนทีเดียวแต่นะครับถ้าแบบตัวเดียวนั้นสามารถเลี้ยงหลุดประกบได้และนะครับมักจะยืนตำแหน่งได้ถูกต้องนะครับและการจ่ายบอลนั้นบางจังหวะสามารถแทงทะลุขึ้นหน้าเลยซ้ำเป็นมิดฟิลด์หนึ่งคนเลยนะครับที่สำหรับผมนะก็ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะเพราะว่าจะเรียกว่าเป็นสาย tackle ได้ไหม ก็ดีประมาณนึงนะครับแต่มีความขยันสูงนะครับการจ่ายบอลการแกะ press การโยนบอลนะครับทุกอย่างนั้นมีครบเลยสำหรับนักเตะคนหนึ่งแต่ราคาสำหรับ60 ล้านปอนด์นั้นอาจจะมองว่ามากก็มากก็ได้อาจจะมองว่าน้อยก็น้อยได้ด้วยแบบว่านักเตะนั้นอายุเพียงแค่23 ปีเท่านั้นแต่หลักๆแล้วนะครับถ้าดูโดยภาพรวมนะครับก็คุ้มค่าแก่การที่จะเสี่ยงละกันหากลิเวอร์พูลนั้นนะครับต้องการมิดฟิลด์คนหนึ่งนะครับที่มีสไตล์ครบแบบนี้นะครับสำหรับวาเรล่าก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมิดฟิลด์เบอร์6นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นมีข่าวว่าต้องการนะครับซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นสไตล์นะครับสาย control บอลนะครับคอยแกะบอล press บอลได้บางคนนั้นก็จะมี skill นะครับเรื่องการ tackle บอลที่เก่งด้วยนะครับซึ่งก็ครบจบในคนเดียวเลยนะครับก็ถ้าคุณนั้นอยากให้ลิเวอร์พูลนั้นเสริมทัพนะครับตำแหน่งเบอร์6คนไหนก็ลองคอมเมนต์มาหรือเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่ามิดฟิลด์เบอร์6นะครับในใจของทุกคนนั้นคืออะไรนะครับคือใครละกันนะครับที่คิดว่าสามารถเล่นได้แน่นอนให้กับลิเวอร์พูลนะครับและต้องการ rate ราคาประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันนะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ